อาร์เซน่อล สโมสรยักษ์ใหญ่ แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีแววที่จะได้เซ็นสัญญา คิลิยัน เอ็มบัปเป้ ศูนย์หน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมง เข้าร่วมสโมสรในซัมเมอร์นี้ การที่อาร์เซน่อลแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นการยืนยันถึงความทะเยอทะยานของปืนใหญ่ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม อย่างไรก็ตาม การทำข้อตกลงกับนักเตะระดับโลกอย่างเอ็มบัปเป้จะเป็นงานที่ท้าทายอย่างมากสำหรับสโมสร ทั้งในด้านโครงสร้าง ค่าใช้จ่าย ทางการเงิน และการแข่งขันจากสโมสรอื่น ๆ โดยเฉพาะเรอัลมาดริดที่มีข่าวกับเอ็มบัปเป้มาอย่างยาวนาน การต่อสู้เพื่อการเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้จะไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันในสนามแข่งขันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแข่งขันนอกสนาม ในการเจรจา และการนำเสนอข้อเสนอที่ดึงดูดใจนักเตะ แม้ว่าอาร์เซน่อลจะมีประวัติศาสตร์ และเกียรติยศในการพัฒนาผู้เล่นระดับสูง แต่การเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีชื่อเสียงและมูลค่าสูง อย่างเอ็มบัปเป้จะต้องใช้ความพยายามและทรัพยากรอย่างมาก นอกจากนี้ สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้ที่ยังไม่ตัดสินใจอนาคตอย่างชัดเจนกับปารีสแซงต์แชร์กแมง และความสนใจจากเรอัลมาดริดทำให้สถานการณ์นี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แม้ว่าอาร์เซน่อลและลิเวอร์พูลจะเป็นสโมสรที่น่าสนใจสำหรับเอ็มบัปเป้ แต่การตัดสินใจของเขาจะต้องพิจารณาถึงหลายปัจจัย ไม่เพียงแต่ความสามารถในการแข่งขันและโครงสร้างทางการเงินของสโมสรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโครงการพัฒนาทีม และวิสัยทัศน์สำหรับอนาคตด้วย